ดูมวยสดวิต่อวิผ่านแอปพลิเคชัน Prime ที วี เริ่มต้น สี่สิบเก้า บาทเท่านั้น
รูปร่างดีทั้งคู่เลยครับ คือมุมแดงก้องธรณีก็ถือว่าเป็นมวยที่ คือสูงแล้วนะครับในน้ำหนักนี้ แต่ว่าขุนศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่นี่จะลอยกว่าเล็กน้อยครับ สมัยก่อนก็เป็นขุนศึกหนุ่มพรเทพครับ ติดตามเลยนะครับเกือบเกือบจะซูเปอร์ฟลายเวทครับหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ กรรมการธีรวุฒิสับมือชกครับ นี่เป็นคู่เอกช่วงแรกนะครับในศึกมวยมันสนั่นเมืองบวกพอหลักบุญครับ เราก็มีนัดกันเป็นประจำครับทุกวันอังคารเก้าคู่ครับ ช่วงแรกนี่สี่คู่ครับช่วงที่สองทางพรายทีวีอีกห้าคู่ เช่นเดียวกันกับวันพฤหัสบดีนะครับเก้าคู่เหมือนกัน
สวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้กับนักชกผู้บาดเจ็บจากแผลแตกเข็มละห้าและดีแท็กธุรกิจห้าดาวอิ่มทุกที่อร่อยทุกคนโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 บริษัท ซี พี เอฟ Restaurant and Food Chain จำกัดบริษัท ซี พี เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอบคุณบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตาเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาบาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาบาเช่น้ำมันยาตรามาวินแป้งโยคีในรัศมีวงกลมพร้อมด้วยยาดมตราไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมขอขอบพระคุณครับ
เริ่มออกแรงๆกันแล้วนะครับยกนี้ครับ ต่อยมาก็เสียบคืนครับ มีลูกแรงๆมีลูกเล่นกันเจ็บๆครับซ้ายครับ เจอหมัดหนึ่งสองคืนครับ หมัดหนึ่งสองมาก็หมัดหนึ่งสองคืนเหมือนกันครับ ถีบไปก่อนครับ ซ้ายหน้าพยายามทำการอยู่ตลอดนะครับก้องธรณีบอรุ่งโรจน์ หรือว่าสันติอุบลครับ หมัดหนึ่งสองแล้วมีครับ จังหวะเอาคืนของ ขุนศึกครับ ถีบไว้ก่อนครับมีลูกจุกจิกครับ ขุนศึกรายนี้ครับ เขี่ยมาก็ต่อยหนึ่งสองคืนครับ ขยับขยับเตะซ้ายมาขวาครับ <laughs> อย่างที่เรียนไปครับคาใจกันมายกนี้ก็ เริ่มมาเล่นเจ็บๆตั้งแต่หัววันเลยแหละครับ ทั้ง ขุนศึกเองรวมไปถึงทั้งก้องธรณีเองครับ
โอ้โหคู่นี้นี่ซัดกัน ออกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับยกสอง ดูแล้วส่อแววว่าอุ้ยบวกหมัดกันด้วยครับน่าน่าจะเดือดกว่าภาคแรกครับ ร้อยสิบสี่ครับ คู่นี้ถ้าใครฟอร์มดีก็มีโอกาสจะเป็นตัวยืนในการชิงแชมป์พลายทีวีในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เหมือนกันนะครับ แชมป์พลายทีวีรุ่นนี้พิกัดนี้นี่แหมยังว่างอยู่ครับหาตัวอยู่ครับทีมงานเพชรยินดีอ่ะปักหลักกันใกล้ๆครับก้องธรณีกับขุนศึกแหมมี ตัดชายโครงด้วยครับอ่ะขุนศึกก็ไม่ถอยก้องธรณีก็ปักหลักใกล้ๆครับ
มานี่ครับสด ขอบคุณท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดพร้อมด้วยสุกายะน้ำมันนวดสมุนไพรต้นตำรับสมุนไพรไทยสูตรเย็นน้ำมันนวดสมุนไพรสุกายะสั่งซื้อโทร ศูนย์ ส ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 หรือว่าที่ ไลน์ แอท ทีวี เก้าเก้าเก้า ท่านใดที่มีปัญหาผิวแห้งคันแพ้เหงื่อขึ้นผดขึ้นสะเก็ดให้ทดลองใช้สบู่สุกสกินสบู่สมุนไพรที่เป็นแผนโบราณต้านผิวหนังอักเสบมีกลิ่นเหงื่อกลิ่นตัวกลิ่นคาวใช้สบู่สุกสกินสั่งซื้อโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 หรือว่าที่ ไลน์ แอท ทีวี เก้าเก้าเก้า ขอขอบพระคุณครับ
ขยับเข้ามาครับโอ้ยศอกดักไว้เลยครับ <laughs> จังหวะดักของก้องธรณีครับ ขุนศึกแทงก้องธรณีตีคืนครับ กดมาก่อนแยกมาก่อน ศอกเข้าไปอีกแล้ว ศอกซ้ายหน้าครับก้องธรณีครับมีซ้ายครับล้วงลำตัวโดนเข้าไปโดนเข้าไปครับจังหวะล้วงลำตัวโดนโดนล้วงลำตัวอีกแล้วอ่าแหม ดูครับแหมมันแตกด้วยฮะมีมีโดนศอกแตกไว้ด้วยครับ
โอ้ยนี่ครับมาแวบเดียวครับโอ้โห มาประมาณฝั่งขวาโอ้ยมาขุนศึก มาตอนนี้บวกต่างฝ่ายต่างบวกอย่างเดียวแล้วครับว่าแต่ว่าจะแกว่งกว่าหน่อยนึงนะครับขุนศึกโอ้โหดูครับก้องธรณีมาค่อยๆเลือกค่อยๆออกคุณน็อต
โอ้โหเลือดเหมือนจะทำท่าจะเข้าตาเหมือนกันครับ อ่าขุนศึกพยายามจะตัดเวทีให้แคบต้องแหมคิดบวกแล้วครับก้องธรณีใช้ฝีมืออ้าวถีบไว้ อ่าเอ้าโดนศอกติดตัวอุ้ยศอกคืนครับเอาละครับคู่นี้ยกสามนี่ระเลงเลือดแล้วครับ
โอ้โห นี่ครับอือหือตอนนี้ มาโดนล้วงลำตัวด้วยครับขุนศึกแต่ว่ามาประเภทหัวใจครับมาไม่มียอมอยู่แล้วครับอือหือแต่ว่าอุปสรรคมันตอนนี้เลือดมันเข้าตาคุณเอก
เอาครับ อุปสรรคมีแต่ใจครับใจยังลุยต่อลุยต่อเข้าไปครับ ขุนศึกขุนศึกต่อยหมัดขวาครับ ขุนศึกต่อยขวาครับ ก้องธรณีเจาะล่างไว้ก่อนครับมีมาอีกแล้วครับลูกล้วงลำตัวครับ ขุนศึกต่อยหมัดเข้าไปครับ พยายามกัดฟันเล็งต่อยหมัดแล้วแหละครับเพราะตัวเองมีตำหนิแผลแตกนะครับ โอ้ยกที่สองก็เข้มครับ ยกที่สามล่อกันถึงเลือดเลยครับ เข้มข้นเข้มข้นเหลือเกินครับเดินเข้าไปขุนศึก สถานการณ์บีบบังคับให้เดินเข้าไปสับเข้าไปครับ <laughs> แม่ จังหวะสับครับมีทิ้งทั้งไหล่ครับแต่ไม่โดนนะครับ โอ้ จะเรียก
รามาวินแป้งโยคีในรัศมีวงกลมพร้อมด้วยยาดมตราไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมกาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายขอขอบพระคุณครับ
ผ่านไปสามยกนี่ถือว่าสู้กันสนุกเลยนะครับยกนี้ออกมาเปิดเกมเร็วขึ้นเลยขุนศึกพยายามจะเบียดเข้าหานะครับมีหมัดมีแข้งแล้วก็จะปล้ำในเอาแล้วนี่แหละครับโอ้ดูจังหวะบวกกัน ใครพลาดนี้หล่นได้นะครับก้องธรณีดูว่ามาชกในเกมตั้งรับนะครับมีแข้งคอยสกัดเอาไว้แต่ขุนศึกไม่สนเบียดเปิดเกมโอ้มีหมัดนำไปด้วยนะครับไปรับเยอะไม่ได้นะครับต้องขยันโต้ด้วยครับก้องธรณี
ดูดูแล้วมันกว่าภาคแรกแล้วครับก้องธรณีกับขุนศึกภาคที่สองครับก้องธรณีโอ้ยบวกศอกครับมาเต็มเต็มเลยครับอ้าวชุดนี้พอโดนแล้วทำท่าจะชะงักหยุดไปอีกแล้วครับขุนศึก
โอ้ยนี่ครับต้นยกนี่ลำเลียงอาวุธดีเลยครับสะดุดนิดเดียวสองเมื่อกี้แต่ว่าตอนนี้มาเริ่มเดินเกมอีกแล้วครับขุนศึก มาก้องธรณีดูครับมาตอนนี้แกรอครับรอเลือกรอค่อยๆออกนะครับมาส่งสัญญาณเตือนหลายรอบแล้วครับโอ้ยมาสองเมื่อสักครู่นี้หวังผลเลยครับพี่อาลี
ทิ้งทั้งตัวเลยนะครับถ้าโดนนี่เป็นเรื่องก้องธรณีดูจะมั่นอกมั่นใจนะครับมาชกในเกมตั้งรับเลือกออกแล้วนะครับลูกทีบคอยทำลายจังหวะเข้าในก็รวบเอาไว้ก่อน ตีกันไม่ถนัดนะครับกรรมการธีรวุฒิต้องแยกนะครับแต่ยังไม่ยอมนะครับพยายามจะเบียดจะชนจะปล้ำในโอ้ตั้งกำแพงเอาไว้ตีไม่ได้แล้วครับ
ทำท่าจะช้าลงไปนิดนึงครับขุนศึก อ่าเอาชาร์จแบตแล้วมามามาอืมแต่ว่าความแม่นยำของก้องนี่ครับโอ้ยหล่นเลยครับว่าต่อยคามุมตัวเองเลยครับโดนนับแปดไปแล้วครับ วันนี้เข้ามวยหลวมไปครับ อ้าวนับแปดฟื้นไหมไหวไหมครับมาจะจะเก็บเลยหรือว่ายังไงครับก้องธรณีครับ
โอ้โหเอาเดี๋ยวดูครับว่าแต่ว่าดูครับหัวจิตหัวใจ ว่านี่ครับโอ้โหเดินเดินเข้าไปขุนศึก มาแต่ว่าระบบป้องกันตัวอย่าลืมนะครับอย่าหลวมหลวมนี่เดี๋ยวโอ้โหเอาศอกกลับโอ้โหอ่ะตอนนี้มาก้องธรณีดูสเต็ปเท้ามาซ้ายแตะซ้ายแตะแล้วอ่ารวบไว้รวบรวบไว้ครับอือหืออ่ะ ตอนนี้ อ่าบอกไม่ต้องมาใกล้เพื่อนไม่ต้องมาใกล้ครับอือหืออ่าตอนนี้สวมหมวกกันน็อกด้วยสมุนไพรที่เป็นแผนโบราณต้านผิวหนังอักเสบมีกลิ่นเหงื่อกลิ่นตัวกลิ่นคาวใช้สบู่สุกสกินสั่งซื้อโทรศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 ศูนย์หรือว่าที่ไลน์แอททีวีเก้าเก้าเก้าขอบคุณยาดมตราไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมกาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายพร้อมด้วยอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันสนั่นเมืองของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพราย
สู้ตายนะครับยาฉีดสามล้านบาทนะครับโอ้ยเป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับถ้าทำได้ ออกมานี่ไล่ต่อยไล่สับเป็นการใหญ่เหมือนกันก้องธรณีต้องล็อกเอาไว้ก่อนโอ้ไม่ประมาทนะครับดูว่าชกวันนี้ละเอียดด้วยครับก้องธรณี
อาวุธอื่นทิ้งไว้เลยนะครับหมัดกระสอบเท่านั้นครับขุนศึก สามล้านบาทครับแหมแบงค์พันเพียบเลยครับถ้าสามล้านครับเอาได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ครับ หมัดกระศอกแหมแต่ว่าก้องธรณีนี่ โอ้เป็นมวยที่เวลาแกออกนำแล้วแหมหาหาตัวยากเลยครับ อ่าเจอตัวไหมขุนศึกเจอตัวไหมครับต่อยหมัด อ่าพลังกำปั้นก็ยังมีน้ำหนักอยู่ครับ หนึ่งนาทีสี่สิบห้าวิครับนับถอยหลังโอ้แยบเอ้าศอกครับเอาหมัดกระศอก โอ้แต่ว่าเนี่ยครับรวบไว้ก่อนเลยครับทางด้านก้องธรณีไป อ่าโอ้โหกลายเป็นละหลวมไปหมดนะครับคือทุกอย่างมันบีบหมดนะครับทางด้านขุนศึกเพราะว่าโดนนับแปดยกสี่ด้วย พอเร่งแล้วมันก็กลายเป็นพรวดพลาด สายตาเยี่ยมด้วยครับจังหวะดึงหลบของก้องธรณี อ่ะก็ทำท่าจะเป็นอีกหนึ่งคู่ครับที่ยิ่งแก้
คะแนนขุนศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่ไปในภาคที่สองแบบสนุกเลยครับโอ้โหสนุกสุดมันเลย
ดูชัด ดูเร็ว ดูได้ทุกที่ ที่ Prime ที วี